อ๋อนะครับสวัสดีพี่น้องชาว Dokkan ทุกคนด้วยนะครับ ผมเฟิร์สครับผม วันนี้เราอยู่กับทีม Space Traveling นะฮะโดยใช้ผู้นำเป็น สาม เกลอหรือเรียกได้ว่าเป็นทีมที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามกันเลยทีเดียว ผมจะมาใช้ทีมนี้ในการผ่าน Legendary Goku จี ที Edition กันนะฮะโดยหน้าตาทีมที่เราจะใช้กันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนั่นก็คือ แอล อาร์ สาม เกลอ แอล อาร์ ปังพึ่ง เบจิต้า แปด บิต อี ซี เอ เบจิต้าบุกโลก อี ซี เอ สีเหลืองเหมือนกัน แล้วก็ฟิเซอร์ตัวฟรี อี ซี เอ แล้วก็กิรุ อี ซี เอ นั่นเองนะฮะ โดยเจ้ากิรุเนี่ยเพิ่งได้รับการ อี ซี เอ มาประโยชน์ของกิรุนั้นก็คือ เขามีคีบวกสองแล้วก็ Act Def เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีโอกาสหลบขั้นสูงเมื่อมีไฮบริดไซย่าอยู่ในทีม นั่นก็คือเรามีปลังนั่นเอง แล้วก็จะ sup ให้กับ Dragon Ball Seeker ซึ่งทุกตัวในทีมเนี่ยมันเป็น Dragon Ball Seeker ไง ก็ได้คีบวกสามแล้วก็ Act Def สี่สิบ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งใน key ที่แนะนำว่าถ้าจะเล่นทีมนี้ก็ควรจะมีเพราะว่า sup ทีมได้นั่นเอง ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของทีมนี้ก็คือเรามีฟิเซอร์นั่นเองฟิเซอร์นี่ก็คือหนึ่งในสุดยอดแทงของแคทนี้เลยนั่นเอง และมันสามารถทำให้สามเกลอได้ยิงไม้ตายใหญ่ได้ เพราะว่าสามเกลอเนี่ยเขาจะมี Act Def บวก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อได้ยิงทำไม้ตาย ก็คือถ้าเขาเป็นตัวเปล่าๆเนี่ยเขาบางแน่นอน เราจะมากันแบบเร็วๆเลยแล้วกันอ่าแล้วก็จะไปลงด่านกันเลย อ๋อแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าด่าน Fighting Legend Goku จี ที Edition กันแล้วกับทีม Dragon Ball Sega ของเรานั่นเองนะฮะ โดยทีมก็จะเหมือนกันเมื่อกี้ที่จัดกันไปเลย เพราะฉะนั้นก็จะมาอธิบายแผนการในการที่จะใช้ในการลงด่านก่อนแล้วกัน หนึ่ง location ที่เราจะใช้ก็คือฟรีเซอร์ยืนคู่กับสามเกลอซึ่งผมจะเลือกเป็นตัวเพื่อนนะ เพราะตัวเพื่อนปลดมาเยอะกว่า ได้ได้เพื่อนปลดสองทาง เบจิต้าสองตัวอยู่ด้วยกัน ให้ตัวฟ้าพยายามได้ยิงไม้ตายเพื่อเพิ่ม DEX ในแต่ละ turn ให้ได้มากที่สุด ก็คือจะสุดที่เมื่อได้ sup จากกิรุจะสุดที่ สองแสน ตั้งต้น แล้วก็เบจิต้าเหลืองก็จะให้ยิงและ stack ไปเรื่อยๆ แล้วก็พยายามเก็บบอลเหลืองเพื่อทำ cri ก็จะเป็นตัวไว้ตบลิงม่วงด้วย แล้วก็กิรุกับสามเกลอตัวเรา แล้วก็ปังจะเป็นตัวลอย ให้กิรุ sup ปังจะคอย heal และสามเกลอจะทำ damage ทีหลัง แผนที่ สอง ก็คือดกคังโหมด เราจะใช้ครั้งแรกให้ได้ไวที่สุดก็คือช่วงลิงทอง เพื่อจบลิงทองให้ไวที่สุด แล้วก็เรื่อง Active Skill ของปังที่เพิ่ม Attack สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เราจะใช้ในช่วง Full Power หรือถ้าคุณผู้ชมจะใช้ตอนไหนได้ก็แล้วแต่ละกันแต่ผมจะเลือกใช้ตอน Full Power เพราะว่าเราจะใช้สามเกลอในการยิง อ่าแล้วก็สุดท้ายในช่วง stage สุดท้าย Full Power มันเป็นสีเขียว ซึ่งเบจิต้าแปดบิตเนี่ยมันจะรับภาระมากเกินไปก็คือมันจะไม่สามารถยืนได้นั่นเอง เพราะมันแพ้สีด้วย เพราะฉะนั้นเราจะทำการเอาสามเกลอที่เป็นตัวลอยเนี่ยมาแทนมันและยืนข้างกับเบจิต้าเหลืองอ่าอันนี้ก็จะเป็นแผนขั้นต้นเล็กๆน้อยๆแล้วกัน งั้นไปลุยกันเลยดีกว่า กับทีม Dragon Ball Seeker ที่เป็น Space Traveling นั่นเองนะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งอ่าถือว่าเราได้ location ที่ perfect กันเลยทีเดียว ก็ได้เบจิต้าสองตัวอยู่ด้วยกัน แถมได้กิรุมา sup แล้วก็สามเกลอก็ได้ไปยืนกับ เจ้าฟรีเซอร์พอดี โอเค เพราะฉะนั้นเราจะเก็บบอลแบบนี้ไปเลย เบจิต้าเนี่ยเขาก็มีข้อดีนะ หลายๆข้อเลย แต่ข้อเสียเขาก็มี ก็คือเมื่อเขาไม่ได้ยิงไม้ตายเนี่ยเขาจะไม่มีตั้งต้นให้เลยเขาก็คือเขามี ไม่สิต้องบอกว่าเขาเจอโกคูเนี่ยเขาจะได้ Attack ใช่ไหมแล้วทีนี้เขาจะเพิ่ม Attack Defense ก็ต่อเมื่อเขาได้ยิงท่าไม้ตายขึ้นมาเท่านั้น ถ้าเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบ ถึงจะได้ def อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเบจิต้าเนี่ยต้องมีตัวยืนนำหน้าเพื่อให้ได้ยิงไม้ตายก่อน ผมจึงเลือกที่จะใช้เป็นเบแปดบิต เพราะว่ามันมีความถึกในระดับที่น่าพอใจมีติคิด้วย แล้วก็เมื่อเก็บบอลเหลือง การเก็บบอลเหลืองให้เขาจะทำให้เขาเพิ่มคิต่อหนึ่งลูก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ สามสิบห้า อ่า และนี่คือ perfect location เลย ได้ตัวเพื่อนด้วย ก็ฟิเซอร์เนี่ยมันยืนนำหน้าใช่ไหมมันทำให้เราได้ใช้สามเกลอยิงท่าไม้ตายก่อนที่สามเกลอมันจะ ต้องบอกว่าสามเกลอเนี่ยเขามีตั้งต้นมา เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะขึ้นมาก็ต่อเมื่อยิงท่าไม้ตายเท่านั้น เพราะฉะนั้นการที่มีตัวมายืนนำหน้าให้เขายืนตรงกลางได้ยิงไม้ตายเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เขาเล่นงาน นั่นคือเรามีฟรีเซอร์ที่แทงในด่านให้นั่นเอง ในเลยดู เมื่อเขาได้ซับแล้วก็ยิงไม้ตายเข้าไป พลังก็คือ สี่ล้านหนึ่งนี่ตัวเพื่อนโปรสองทาง ยังไงก็เป็นตัวที่เล่นง่าย แล้วก็ใช้งานง่ายในทีมนี้ เพราะว่าทุกตัวเป็นดราก้อนบอลซีเกอร์หมดเลย อ่า ไม่ติดคีแฮกน่าเสียดาย แต่ข้อเสียก็คือเราเจอสีเหลืองถึงสองด่านไง แล้วก็ปัง ข้อข้อเสียทีมนี้อีกข้อเลยก็คือปังนี่แหละ เพราะว่าปังยัง อี ซี เอ มาไม่สุด แต่ว่าข้อดีก็คือเราเจอเหลืองสองที ก็คือเรามีโอกาสฮิวเลือดซ้ำได้สองครั้ง อ่า อู้ รอบนี้เราแย่นะเนี่ย มันตีตบหลังเราซะเละเทะเลย <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใน stage แรกๆเรายังไม่ต้องซีเรียสสักเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ว่าเราจะลดเลือดยังไง ตอนที่เราเจอสีเหลืองเราก็เอาปังมาฮิวเลือดได้ นี่เวจิต้าแปดบิต สองล้านเจ็ด คือ damage ก็ไม่แย่นะ เป็นตัว อี ซี เอ ที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าเมื่อเขาเจอตัวดีเขาก็จะตีแรงด้วยไง ก็คือโกคูเป็นตัวดี ส่วนไอ้เจ้าเบเหลืองนี่ก็เจอโกคูทั้งด่านอยู่แล้ว ก็จะตีแรงขึ้นไป อีกตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่าเป็นอีกตัวที่ดี อุ้ยติดเบิ้ลด้วยโชคดีมาก ได้จบ stage นี้ไปอย่างเร่งรีบนะ แล้วก็มาดูนี่คือกีรุเมื่อกี้ผมลืมพูดเลยกีรุนี่ใช่ไหมนี่คืออีกหนึ่ง อี ซี เอ ที่ดีมากๆในด่านนี้เลยเป็น keyword อีกหนึ่งตัวในทีมเลย เพราะว่าเขาทำให้สามเกลอนั้นแข็งแกร่งสุดๆ เดี๋ยวดู ตั้งต้นของสามเกลอแสนสองแล้วนะ โดยที่ยังไม่ได้ยิงไม่ตาย ถ้ายิงไม่ตายก็จะถึกขึ้นไปมากกว่านี้อีก ได้ sup จากกิรุถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คืออีกหนึ่งตัวที่ควรจะทำเอามาเล่น ถ้าจะเล่นทีมนี้เลย ถือว่าเป็น key สำคัญในทีมนี้มากๆด้วย เท่ากับว่าเรามารีวิวกิรุแบบสั้นๆนะ ผมก็เก็บลิงก์มาเล็กๆน้อยๆนี่ ตั้งต้นเขาแสนสอง เมื่อเขายิงไม้ตายเนี่ยเขาก็จะเพิ่มไปอีกนี่ Raise Attack Defense หนึ่ง turn ซึ่งก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูสามเกลอเมื่อได้รับทั้ง sup จากฟรีเซอร์ แล้วก็กิรุว่ามันจะยิงรุนแรงได้เพียงใดกัน บ่ะ เรามีฟรีเซอร์นำหน้าอยู่แล้วเห็นไหมสามเกลอเราก็จะสบายเพราะไม่ต้องมานั่งโดนโจมตีก่อนด้วย แล้วฟิเซอร์มันทนมือทนเท้าอยู่แล้ว มันรับ damage จากโกคูได้สบาย นี่ห้าล้าน ก็ถ้าของของตัวทุกๆคนที่เอามาเล่นนะ ถ้าตัว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ปล่อยมันตัวลอยไปเลย หาเพื่อนที่ปลดเยอะๆ เพราะว่า critical damage มันสำคัญ ด่านนี้ยังไงก็ต้อง cri เดี๋ยวดูอีกหนึ่งความสามารถของกิรุเมื่อเขา อี ซี เอ ขึ้นมาแล้ว ถือว่าเป็นรีวิวเล็กๆแล้วกัน ถือว่าอยู่ใน เพราะว่ามันอยู่ในทีมด้วยพอดี ดูมันจะโชว์ไหม ไม่โชว์ อ่า ก็กิรุเนี่ย เมื่อเขาอยู่ในทีมก็คือเขามีหลบไงนะนะ นี่ก็คืออีกหนึ่งข้อดี เพราะว่าเรามีไฮบริดไซยันก็คือปัง แต่ว่าปังเนี่ยก็แอบมีข้อเสียคือนางยัง อี ซี เอ ไม่สุด ทำให้การแท้งของนางเนี่ย มันเป็นโอกาสเท่านั้น ก็คือถ้าโชคดีติดนางก็จะแทงได้สบายไปเลย แต่ถ้าโชคร้ายล่ะ นั่นก็คือเราก็จะเละเทะกันในด่านยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยด่าน อี ซี เอ ปังก็จะมาแล้ว แต่ว่าแต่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 อีกแล้วนี่มีแต่เสมอ ปังเนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่ได้ อี ซี เอ เสร็จในครั้งเดียว ด่านมันมาแค่อาทิตย์ละครั้งหรือละครั้ง น่าจะอาทิตย์ละครั้งแหละเหมือนกับด่าน stage มันเองนะฮะทำให้การ อี ซี เอ มันช้า เพราะฉะนั้นก็คือถ้าไม่รีบจริงๆกับทีมนี้ก็คือรอรอให้ปัง อี ซี เอ เสร็จก็ได้ฮะเพื่อทีมจะได้เล่นอย่างสมดุลมากที่สุด อ่าเดี๋ยวดูแทงไหมอ่าอันนี้คือแทงติดหมื่นหนึ่งนี่คือแทงแหละ เดี๋ยวเราเอาฟิสเซอร์เอ่อถ้าให้ฟิสเซอร์ยิงไม่ตายไปสามเกอร์อาจจะหลุด stack ไปตาหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไร เราจะเอาตัวเพื่อนเป็นตัวหลักนะ ก็ถ้าปัง อี ซี เอ เสร็จใครเอาทีมนี้มาเล่นคุณก็จะเล่นสบายมากขึ้น เพราะว่ามีแท้งสองตัว ปังที่ช่วยฮิวเลือด มี support จากกิรุที่ทำให้ทีมยืนได้มากขึ้น ยืนได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทีมนี้ข้อดีอีกข้อก็คือ lead เขาเป็น Dragon Ball Seeker คีสี่ก็คือเขามีคีสี่ทำให้ทีมเนี้ยไม่มีปัญหาเรื่องการลิงก์เลย แล้วก็มีกิรุมา sup ให้อีกทำให้ทีมตอนนี้เรียกได้ว่าแทบจะ perfect team ไปแล้ว แต่ย้ำก่อนนะว่าต้องเจอกับโกคูนะถึงจะเล่นทีมนี้ได้อย่าง perfect ที่สุด อ่าเดี๋ยวเราดูทรงแล้วผมว่าเราน่าจะได้ผิดแผนนิดนึงดกข้างหมดเราน่าจะได้ยิงก่อนลิงทองแล้วล่ะ เนี่ยดูเบจิต้ายิงที่สามล้านละนี่ตีไม่เข้าหรอก นอกจากโดนทำให้ตาย และปัญหาคือเราต้องลุ้นเรื่องไม้ตายด้วย ถ้าโดนที่สามเกลอเนี่ยงานงอกที่สุดเลย ถ้าโดนฟรีซทุกครั้งอะใครเล่นแล้วโชคดีไม้ตายโดนแต่ฟรีซนะ บอกเลยคุณจะสบายสบายเลย เพราะว่าฟรีซมันแทงได้ทุกสี การ์ดออและลด damage ได้เมื่อเจอกับโกคู family ซึ่งทั้งด่านก็เป็นโกคูไงนะง่ายๆ กิวเนี่ยถ้าโชคดีติดหลบให้สักนิดนึง เอ้ยไอ้ปูในขนาดนี้ยังไม่ยอมติดหลบด้วย ส่วนเรื่อง item ตอนนี้ผมก็จะยังไม่ใช้ item เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีปังต่อท้าย ปังก็จะช่วยฮิวให้เรา โอเค อย่างนี้เลย ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดี เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าเราเจอสีเหลืองถึงสองตัวทำให้ปังเนี่ยมันได้โชว์ประสิทธิภาพในการฮิวแล้วก็ชนะทางของมันไง มันก็จะฮิวเราได้ทำให้เราเรียกว่าแทบจะประหยัด item ไปได้ ถึง สองสาม ด่านได้เลยในช่วงแรกๆ ก็แนะนำว่าถ้าใครมีก็อัพคลิไปเลยนะ ใครที่มีหลบเนี่ยก็พยายามลงด่านมันแล้ว drop ตัวก็เอามาแก้ก็ได้ เอ้ยดีนะติดคลิเพราะการติดคลิเนี่ยก็เท่ากับว่านางก็จะฮิวแรงไงนี่ตอนนี้เลือดเราลดไปเยอะแล้วนี่ damage แปดล้านแปดแสนเก้าไม่ใช่แปดล้าน แต่เดี๋ยวพอ อี ซี เอ มาเนี่ยไม้ตายนางจะมีเกตลี่ขึ้น แล้วก็ด้วยความที่เป็น อี ซี เอ damage ก็จะมากขึ้น อุ้ยโดนไม้ตายด้วย โดนที่ปังเป็นยังไง อ่าติดแทงโชคดีไป โอเค รู้สึกว่าเราน่าจะยังอยู่ในแผนการของเราอยู่นะ ก็คือเราจะได้ยิงดกคังโหมดใน stage หน้าพอดี ก็โอเค ถือว่าดี ถือว่าดี ถือว่าเข้ายังเข้าแกร็บเราอยู่ เบแปดบิตนี่ใช้ได้ จะติคิเออโอเค เบแปดบิตนี่ก็ดีนะ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันแพ้สีตอนช่วงท้ายไง ถือว่ามันถึกอยู่ในระดับกลางๆ ส่วนเบไอ้นี่ถือว่าพระเอกของด่านเลย เพราะว่าเป็น damage และเป็นกึ่งแท้งในทีม เดี๋ยวสักครู่
A few moments later.
โอเค มาต่อกันดีกว่าแล้วที่โอ้โห ถือว่าเราต้องแทบเราโดนบังคับเลยนะเนี่ย โดน <laughs> ใช้โดคันโหมดโดยจะต้องว่าเอาฟีดยิงอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาฟีดยิงก็ได้ไม่เป็นไร ยังไง damage ก็กิ๊กก๊อกอยู่แล้ว แต่ก็เพราะว่าเราไม่อยากเอาสามเกลอไปยืนเสี่ยงอยู่ตรงนั้น ยอมเสียไปนิดนึงไม่เป็นไร นี่ ฟีดแข็งแกร่งได้ซับอีกถึกขึ้นไปอีก ซึ่งเดิมแม่งถึกอยู่แล้ว <laughs> และข้อดีคือมันซับได้ด้วยไง มันมีคิบวกสองแอคเดฟบวกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือสามเกลอแม่งก็สุดไปเลยในทีมนี้ เดี๋ยวดูแต่ดู damage ฟรีเลยล้านสี่โคตรเบาเลยแต่อย่างว่านะ มันคือ tank sup เว้ย นี่คือข้อดี ถือว่าเป็นพระเอกมากกว่าเบก <laughs> เพราะว่าขาดมันไปนี่ขาดแทงโอ้ยมันอีมันไม่ไปตายใส่ ห้าล้านสามเว้ยให้ได้เนี่ยเนี่ย damage ยิ่งหาปลดเยอะๆ damage นี้ห้าหกล้านมายิ่งลิงเยอะนี่ติดคี ด่านนี้คีสำคัญที่สุดนะ เพราะว่าลด def ไม่ได้ ในช่วงท้ายในช่วงท้ายจะต้องบอกว่าช่วงท้ายมันลด def ไม่ได้ อืมกิวนี่ผมก็อัพมาคียี่สิบเลยถือว่าโชคดีที่อัพมาตั้งแต่แรกอย่างนั้นเลย เดี๋ยว ไงดี เรากด item ซะหน่อยแล้วกัน บอกว่าเลือดน้อยแหละ เลือดมันเต็มใช่ไหมแต่เราก็กดไว้ก่อนเราไม่อยากเสี่ยง เพราะว่าเราไม่ไม่ไม่กล้าลุ้นกับเบเผื่อเบโดนไม่ตายหรือปังโดนเนี่ยแล้วปังไม่แท้งเนี่ย กล้าพูดได้เลยว่างานงอกรับประทานแน่นอน ไปยิงไป ด่านลิงเนี่ยถือว่าเราเราเกือบเข้าแกร็บที่ดีแล้วนะ ก็คือเราได้ยิงโดคังโมแต่ตัวที่ยิงดันซวยได้เป็นฟีดไง คือถ้าเป็นตัวอื่นก็สบายกว่านี้เยอะ ดันได้เป็นฟีดยิงโถ เราไม่กล้าเสี่ยงเอาสามเกลอไปรับด้วยไง เพราะว่าถ้าจู่ๆมันยิงไม้ตายดักหน้าเราเมื่อกี้นี้อยู่เราล่วงขึ้นมาเราซวยเลยนะ ถือว่าเราก็ต้องวัดดวงกันไปโอ้เบไม่คีให้เลยอ่ะ ไปปัง ถ้าปังแทงให้เราก็รอด ถ้าปังไม่แทงแล้วก็เราก็จะได้อัดคลิปใหม่แน่ๆเลยเราเราเล่นเราเล่นถึงไม่ทางเราเราต้องเชื่อมั่นในปังเดี๋ยวดู เฮ้ยนี่หมื่นหกอันนี้คือแทงละติดแทง ถ้า damage ไม่ติดแทงขึ้นมาก็คือหลักแสนนี่คือเรียกว่างานงานงานหยาบ โอเค งั้นเดี๋ยวเอาสามเกลอยิงตรงนี้ แล้วก็ให้ฟรีมันยืนตรงกลางไป ก็เก็บดกข้างหมดไปเรื่อยๆเหมือนเดิมฮะ เพราะว่าถ้าเรายิ่งได้ยิงใน stage full power อีกทีหนึ่งเนี่ย มันก็จะสบาย สามล้านสี่ นี่คือไรซึ่งลิงก์อะไรต่างๆที่มาช่วยนะ ปิด job ไหมไม่ปิด job เว้ยไม่ติดคิ แต่ไง turn นี้เราก็ยังสบายอยู่เพราะด้วยเรื่องการใช้ item ของเรานั่นเอง ปอแปะปอแปะตายมายิงไม่ตายไหมอืมไม่ยิงเลยเหรอ นี่เท่ากับว่ามันไม่ยิงไม่ตายใส่เราเลยเนี่ย มีแววว่าเราจะซวยตรงนี้เนี่ยแหละ เฮ้ยอย่านะติดคีติดคีแล้วก็จบไปเลยติดคีติดคีเออไม่ติดคีด้วยโอ้ยมันเฮ้ยอะไรของเนี่ยลิงลิงนี่มันอะไรกันมันมันมันไปยิงไม่ตายใส่เราเลยอย่างนั้นเหรอมันเป็นไปได้ยังไงกันไม่น่าเชื่อเลยจริงๆโอเคก็เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวพูดขนาดนี้แล้วมันเอาแน่มันถุยน้ำลายแน่ถุยยังเฮ้ยเฮ้ยนี่เราไม่โดนไม้ตายลิงเหรอเนี่ยเฮ้ยไปไปได้ไงวะ เฮ้ยเจ๋งว่าเราไม่โดนไม้ตายลิงเลยเว้ยเฮ้ย น้ำลายของมันนี่ไม่ออกมาใส่เราละโอเคแล้วก็เดี๋ยวมาตรงนี้ เราก็ จะเสี่ยงสักหน่อยละกันนะไม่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 จริงๆด่านนี้ไม่ว่ายังไงเราก็ไม่ควรเสี่ยง เราจะใช้ Princess Snake ไป ก็เก็บบอล นี้โอเคเหลืองหล่นลงมาเราจะมีเหลืองสักเม็ดนึงเพื่อให้เบเผื่อเบจะคิให้เราสักหน่อย โถ่เอ้ยเนี่ยเราแม่งประมาทไม่ประมาทแต่ว่ามันก็แกล้งเราด้วยการที่ยิงใส่ฟรีโดยที่เรากด item ไปแล้ว ก็อาจจะบอกว่าที่ผมพก item เลือดมาสองอันเพราะว่าผมเลือกที่จะว่าเติมเลือดดีกว่านะแค่นั้นแหละแล้วก็การใช้เติมเลือดมันก็ safe หน่อยเพราะว่าเราเท่ากับว่าเราเติมเลือดได้สี่ครั้ง การพก item อย่างวิสมามันก็ดีฮะก็อยู่ที่สไตล์แต่ละคนแล้วกัน อย่างอันนี้ผมเลือกวันนี้เพราะว่าอย่างนี้ดู safe กับตัวผมมากกว่าฮ่าโชคดีเว้ยติคิ ถือว่าตัวเพื่อนนี่ up ปลดสองทางมาคิใช้ได้เลย นี่ปังนี่อยากให้ อี ซี เอ ไวๆมากเลย เรื่องลิงก์ก็สำคัญนะฮะกระดานนี้คีไหมไม่คีแต่ก็หนึ่งแสนก็ใช้ได้ โอ้โหแล้วติดแทงให้เราครบทุกตัวสุดยอดไปเลยโอเคก็ ให้เบเป็นยืนตัวแรกไปเลยเพราะว่าเบโดนหนักแล้วก็ข้อดีคือเบมันชนะทางแล้วตอนนี้เราก็น่าจะโดนไม้ตายได้อยู่ยังถือว่าไม่เจ็บเท่าที่ควร โอเคไป อือเจ็ดหมื่นเจ็ดพันอือโอเคไม่ยิงทำไมตายนะเบเบดูห้าล้าน damage ช่วงเบถึงเนี่ยจะประมาณห้าล้านละถ้าได้ sup จากกริวอีกก็จะประมาณหกล้านเฮ้ยไม่เบิ้ลไม่ขี้เลย สองล้านแปดละ แต่เบแปดบิตคือมันยืนธรรมดาได้แล้วไงแต่ถ้าโดนไม้ตายนี่น่าจะสามแสนกว่าบาทเฮ้ยสามแสนกว่าไม่ใช่สามแสนบาทบ้าบอยอะ โอเค สามล้านสามนะถ้าโดนไม้ตายตรงนี้ก็ถือว่ายังโอเคเพราะว่า turn ต่อมาเราก็จะยังใช้เบได้อยู่ ยิงไป จุกจุก อืม ก็ก็โอ้โหนี่ล่ะอือหืออือหือ โอเคก็เดี๋ยวให้ฟีดยืนตรงกลางเลยให้ฟีดแทงไปเลย แบบนี้ ถือว่าดีนะออกมาแบบนี้นอกจากว่ามันจะยิงดักหน้าเราเราก็ล่วงไปเลยโอ้ยโอ้ยห้าหมื่นเพราะว่าเรายังไม่ได้ยิงไม้ตายเห็นไหมข้อเสียคือถ้าไม่ได้ยิงไม้ตายเนี่ยมันจะอืดมากๆเลย เนี่ยจัดจ้านในย่านความเปราะบางเมื่อไม่ได้ยิงไม้ตาย อือนี่ติดคีเฮ้ยตัวเพื่อนดีมากเลยเนี่ยติดคีรัวๆเลยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้จะได้เท่ากับว่าเราจะได้จบด่านนี้เร็วๆละ เหลือแค่ว่ามันยิงใส่ฟลีทเท่านั้นถ้าไม่ยิงใส่ฟลีทก็คือกิรุเราต้องหลบ โอเคหนึ่งสองยิงหน่อยขอสักหนึ่งทีขึ้นเต่าสิบเท่านี่มาแล้วพลังขึ้นเต่าสิบเท่ายิงไปเลยเฮ้ยฟีดของฉันนั้น ไม่เจ็บไม่คันสักเท่าไหร่เลยสี่หมื่นนี่ถือว่าเบามากๆแล้วในด่านเนี่ยเพราะด่านนี้เดิมทีมายิงทีสามสี่แสนเลยนะเว้ย ไปกิรุ กิรุนี่ก็ถือว่าเป็นตัวที่โคตรแห่งความดีเลยจู่ๆจากว่าตอนแรกหางานให้ไม่ได้ไปไปมาได้งานเลยอยู่ในด่าน stage เนี้ย โอเค เดี๋ยวตรงนี้เราจะ อืมเราจะต้องใช้ item สักหน่อยละเพื่อเป็นการ save เราจะต้อง save ตัวเองไว้ก่อน โอเคแบบนี้เบตอนนี้ได้ sup ได้ได้ passive อะ def สามแสนเลยเห็นไหม def โคตรสูง ก็เป็นตัวชนะทางไอ้เจ้านี่ด้วยเราไม่เราจะพยายามไม่เสี่ยงอะไรเลยในด่านนี้นะพยายามเอาไว้ ห้ามคือยังไงผมก็พูดได้เลยว่าห้ามเสี่ยง อย่าแบบเผลออะไรอย่างนี้นิดนึงเพราะว่าบางครั้งจู่ๆเราโดนไม้ตายใส่ผิดตัวเงี้ยเราแม่งงานงอกเลยนะเว้ย นี่ดู ยิงไหมขึ้นเตาขึ้นเตาสิบเท่าไม่ยิงได้ยังไงวะแย่แล้วเนี่ยเห็นไหมก็คือถ้ามันไม่ยิงเบเนี่ย อยู่ๆเบแปดบิตแม่งโดนมาโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยกลับไปเริ่มเล่นใหม่ ยังไงเอายังไงเออจะยิงหรือไม่เออไม่ยิงเลยเฮ้ยลุ้นชะมัดเลย โอเค ปัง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 ดูสิปังนี่จะปังไหมหรือจะปังปีนาศ สามแสนเฮ้ยโถ่ตกใจหมดนึกว่าโดนนึกว่าโดนไปแล้ว อืมโอ้ยขี้รัวๆ อือไม่แทงด้วย อือไม่แทง นี่คือถ้าเราไม่กด item เนี่ยปังน่าจะน่าน่าจะลงลงแล้วล่ะ <laughs> ช็อตเมื่อกี้ โอเคเก็บ item เก็บบอลไปหน่อยเพื่อพยายามเลี้ยงให้โดคังโหมดให้ไวที่สุด ฟรีสักหน่อยไหมสักทีไหมสักหนึ่งจึ๊กไหมสักหนึ่งยิงไหมสักทีไม่เอาเหรอไม่ยิงหน่อยเหรอขอสักที ขอสักทีเอาแบบกุ้มกลิ่มเบาๆเล็กๆน้อยๆเฮ้ยจะไปยิงสักหน่อยหรือวะ ฟรีเราก็คึกเหลือเกินเนาะนี่ผมอัพเบิลมาสุดนะผมกะใช้ในด่านอื่นเอ้ยนั่นแหละยิงเลยไม่ยิงยิงฟรีนั่นแหละดีที่สุดไปเลย เฮ้ยนี่ตัวเปล่านะสองหมื่นเก้านี่ตัวเปล่า ไม่ดิใช้ item <laughs> เราใช้หมายเลขแปดไปป่ะเออ โอเคถือว่าเราโชคดีมากนะมายิงไม้ตายใส่ตัวจำเป็นเราหมดเลย โอเคปิด job ไป ทีนี้เราก็จะใช้กีรุในการยืนโลหลักไปก่อนเพราะว่าเพื่อให้เบนะมันยืนอยู่ตรงนั้น เราจะใช้ item สักหนึ่งชิ้นละกันเพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยง เท่ากับว่าเรา item หมดแล้วถือว่ารอบนี้เรามาไม่ค่อยดีเราใช้ item เปลืองไปหน่อยเพราะว่าเราไม่เสี่ยง โอเคแบบนี้ แล้วก็สีฟ้าเก็บไปเพื่อพยายามเร่งเราตอนนี้เราพยายามเร่งดกคังหมดแล้วเดี๋ยวนะเราใกล้เต็มละ ยิงไม่ตายมาเลยยิงไม่ตายมายิงมาเซ่ฉันต้องการต้องการบัตรประกอบของแกให้ยิงเข้ามาขอสักหนึ่งหมัดมันไม่ยอมต่อยเลยเลยวะ <laughs> ชิบเป่งแล้วถ้ามันต่อยเบขึ้นมาเลยนะบอกได้เลยว่างานหยาบ จะเอายังไงเอ้ยแกจะต่อยไม่ต่อยมันไม่ยอมต่อยเบ <laughs> ชิบหายแล้วนี่เบยิงหกล้านเก้าแล้ว damage แบบน่าไว้ใจได้ละ เสียแค่ว่าขี้ไหมถ้าขี้ก็ขี้ไม่ขี้ เอาแล้วครับตอนท่านผู้ชมทั้งหลายในขณะนี้เราอยู่ในนาทีชีวิตกันแล้วแม้ว่าเราจะกด item ไปแล้วแต่เราก็ยังเสี่ยงตายอยู่ดีมันจะต่อยหรือไม่เออต่อยไหมต่อยต่อยไม่ต่อยเออไม่ต่อยเว้ยโอ้ยลุ้นเหลือเกินเจ้าพระคุณ โอเคมาตรงนี้เราก็จะใช้ active ปังไปเลย หรือว่าเราไม่อยากจะมานั่งห่วงเรื่องดกครั้งหมดนะเพราะว่าสองสาม turn กลับมาตัวที่จะได้ยิงมันก็ไม่น่าจะใช่ปังอยู่ในโลด้วย โอเคเก็บไปเลยแบบเต็ม steam ก็หวังพึ่งพลังแห่งการแท้งของปังให้ทำงานก็แล้วกันนะจ๊ะ หนึ่งหมัดขอหนึ่งหมัดต่อยเข้ามาต่อยต่อยต่อยสิโว้ยต่อยมันไม่ยอมต่อยเราไอ้บ้าเอ้ย เข้ามาหนึ่งทีต่อย ต่อยหน่อยขอร้องต่อยฉันต่อยสักหนึ่งหมัดเอาให้ชื่นใจ เยี่ยมให้มันได้อย่างนี้ไม่เคยรู้สึกอยากโดนหมัดมังกรเท่านี้มาก่อนเลย ชนะทางด้วยแล้วก็กัดออกก็ไม่เกี่ยวอยู่ดี <laughs> ห้าล้านห้านะอันนี้ก็คือได้ active จากปังแต่ถ้าได้กีรุเข้ามามันก็เหมือนกับกด active ปังอยู่ตลอดแล้วไง จัดไปโอ้โหตะกี้ตัวเพื่อนนี่มันแจ่มแมวซะเหลือเกินไม่เคยรู้สึกดีขนาดนี้มาก่อนเลย damage หนึ่งล้านแต่ถ้ามันไม่แทงให้เราเนี่ยบอกได้เลยว่าเรานั้นงานงอก เพราะมันจะเตะเราประมาณแสนอัพเออแทงไหมเอ้ยมันแทงเว้ยโอ้ยรอบนี้เรามาดีโอ้บอกเลยว่ารอบนี้ไม่ธรรมดา รายได้เวลาที่เราจะต้องจบกับไอ้ด่านบ้านี้สักที โอเค ก็ยิงดกข้างโหมดกันไปเลย ไปเบเก็บเหลืองให้แน่นๆเอาแบบจุ้งๆไปเลยติดขี้แบบงามๆไปเลยลูกพี่ สามหมื่นเป็น damage ที่จิ๊บจอยถือว่าเพราะว่า location ตอนนี้มัน มันชนะทางแหละ และเราได้ยิงดกข้างโหมดแบบสวยสดและงดงามแจ่มไปเลย ตอนนี้ก็คือสามเกลอเนี่ยต่อให้โดนไม้ตายก็ไม่เป็นไรแล้วไอ้ที่น่าเป็นห่วงก็คือถ้ามันต่อยเบเนี่ย เท่ากับว่าจู่ๆเราก็จะจบด่านกันอย่างง่ายดายเลยเพราะว่าเราจะกลับไปหน้าโหลดยังไงล่ะ <laughs> damage สี่ล้านเก้ากับโดคังโหมดชนะทาง ไปสามเกลอเอาให้จบไปเลยติดคีไปแบบงามๆเลยตัวเราด้วยไม่น่าจะคีให้เราด้วยแม้จะปลดหนึ่งทางแต่ผมก็ยังไม่ค่อยจะเห็นมันคีสักเท่าไหร่ เฮ้ยต้องให้ด่าใช่ไหมแกถึงจะคลีให้ฉันโอ้ยเจ๋งไปเลยติดคีไปหกล้าน แต่ว่า turn หน้าเนี่ยเรามีเบแปดบิตเลยซึ่งถ้ามันโดนต่อย บอกเลยว่างานหยาบแน่นอน เออช่วยช่วยกันคีช่วยกันทำมาหากินหน่อย เบเหลือห้าล้านนะเพราะว่าเขาไม่มีลิงก์จากตัวแปดบิตที่เป็นพวกลิงก์ It's over nine thousand มันมากกว่า เก้าพัน จริงๆตามหลักแล้วถ้าตาเฮ้ยมาต่อยเบด้วยเออเรางานงอกแล้วได้เวลากลับบ้านเกิดแล้วใช่หรือไม่ เออ กี่แสนอ้ายโอ้ยสองแสนเจ็ดโอ้ถือว่าเบาไปตดเลยบ้าเอ้ยลุ้นจะตายเรือเต็ม โอเคงั้นเราจะเก็บเบไปตรงนี้ละกันเพื่อไม่เป็นความเสี่ยงยังไงตานี้ เราก็ชนะแล้วแกไม่ได้แดกฉันหรอกไอ้หนู ดูตัวข้างหลังเดมันตีเหมือนมันโกรธเราไอ้บ้าเอ้ย มา ตุ่ม ตุ่มเบาไปตดเลยไปโถนี่เบโชคดีนะเนี่ยที่มันไม่ตีตรงกลางพอดีเราก็เอาเบได้ติดขี้หน่อย เฮ้ยแกจะเบิ้ลโอ้แล้วเบิ้ลเบิ้ลธรรมดาเป็นขี้แต่ยิงไม่ตายเป็นขี้ไอ้บ้าเอ้ย สี่ล้านนะ ได้เวลาจบไปแล้วถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องจบกับ stage นี้สักที แล้วตอนนี้ยังไงโดนไม้ตายก็ไม่ตายอยู่แล้วจิ๊บจอยติดขี้ครับจบครับกับทีม Space Traveling โดย Dragon Ball Seeker ก็คือใช้สามเกลอนำนะครับทีมก็ตามนี้เลยก็เดี๋ยวไปดูผลสรุปกันว่าใช้เวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่กับการลุ้นระทึกในด่านบ้านี่สักที อ่ะโหลดช้าด้วยขอดูผลสรุปหน่อยสิครับเราจบด่านนี้ด้วย category นี้แล้วนะ Space Warrior Traveling เนี่ย ยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับกับทีม Space ไม่สิต้องบอกว่า Dragon Ball Seeker สามเกลอท่องอวกาศสุดหรรษานะฮะก็ขอจบกันไปกันเลยเท่านี้กันก็เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนมารีวิวกิว อี ซี เอ แล้วก็แนวทางการผ่านด่านโดย Cat Space Traveling ด้วยทีมนี้เลยนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ